โอ้ย อายเนี่ยอายแล้ว สวัสดีครับผมช่องการเกษตรนะครับผมวันนี้ก็พา FC นะครับ มาอัปเดตเมทรอนของเรานะครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน ช่วงของการผสมเกสรนะครับ แล้วก็พันยอดด้วยนะครับ นี่นะครับมาดู ดอกตัว เมียนะครับผมนี่อันนี้พร้อมที่จะผสมแล้วนะครับ นี่ดอกตัวผู้นะครับ ก็จะนำดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียมา featuring กันนะครับผม นำเกสรตัวผู้นะครับเขี่ยใส่เกสรตัวเมียนะครับผม โอ้ นี่ครับพาไปดูข้างหลังนะครับอย่างสวยงามนะครับผม เต๋า อยากลงมาด้วยนะครับมาไม่ได้นะครับ ดินเละมากครับ ลองข้ามไปอีกร่องหนึ่งนะครับ โอ้โหดูนะครับ นี่นะครับยังไม่ได้พันยอดเลยนะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะโตไวนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ ฝนยังไม่ตกนะครับ เต๋า เต๋าเต๋า ลงมาปะ เดี๋ยวพาเต๋าลงมาก่อนนะครับ โอ้ น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับในการผสมเกสร ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการผสมเกสรก็คือ8 โมงนะครับถึง10 โมงนะครับผม ลงมาลูกไป ปล่อยเต๋า ไปสำรวจแปลงเมลอนก่อนไปลุกไป ไป เฮ้ย โอเทลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาลูกมา ตายกูตายตายกูตาย โอ้ย มากลับลูกกลับมา กลับมา กลับมา ตายเนี่ยตายแล้ว มา ลูก กลับมาลูกไป กลับมากลับมากลับมาลูกกลับมา ลูก ลุกไป เต็มล็อกเลยครับเต็มล็อกเลยเต๋า เอ๊ะ เอาไปลูก มันลูกลงเรือนี้ดีกว่า ไปลูกไปเร็ว แซ่บป่ะเต๋า จัดไว้จะขึ้นนะครับ แซ่บ โอเคครับก็จะให้เต๋าอยู่ในนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมพา ไปพันยอดแล้วก็ผสมเกสรนะครับ ล็อกไปเลยล็อกไปเลย เนี่ยขังเต๋า โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวพันยอดก่อนนะครับพันยอดเสร็จแล้วก็ผสมเกสรนะครับเดี๋ยว จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ